สวัสดีค่ะวันนี้พี่เปาอยู่ที่บ้าน ป่าบ้านป่า
วันนี้มาตรวจความคืบหน้า นะครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว เปาอธิบายที
อันนี้ก็คือ
อธิบายทีสิ
ห้อง
ห้องขายของ
ร้าน ห้องขายของร้านขายของ ก็ ห้องนี้จะเป็น
น้ำโคกมาครับ
ห้องนอน แยกคนละฝั่งฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ไหนมันเป็นห้องน้ำโอ้นี่เขาขุดแล้ว
ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ
มันจะอยู่ที่ไกลมาก
นี่ห้องนอนพี่เปา
อันนี้ห้องนอนพี่เปากับมิกกี้กับป้าโอ เนี่ยอันนี้ก็คือดินแล้วครับขุดแล้วครับเนี่ยมียินเสียงไหมครับก็เดินลงไปได้ครับ
นี่ขุดแล้ว เริ่มขุดแล้ว อ่า อ่า
ลงมาครับ ก็คืออันนี้ก็คือปูนแล้วก็อันนี้คือหมวก หมวกใครไม่รู้ลืมไว้ อันนี้ก็คือดิน อันนี้ก็คือแบบ ที่มันถลายลงมาเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าปูน ก็น้ำน้ำ
ใช่
เนี่ยก็คือเขาก็ทำแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็ผ้า แล้วนี้ก็อะไรนี่แหละมาดูตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้นะ ลุ้นกันว่าเป็นอะไร
อันนี้ นี่ห้องน้ำ
นี่ครับ นี่ครับมันจะกว้างไปหน่อย
นี่เป็นหลังบ้านในส่วนของ ทำกับข้าวอ่าซักผ้า
พี่เปา เปาปวดฉี่พี่เปาใช่ไหม
นี่ครับในส่วน เริ่มทำถักแล้วครับ นี่ครับ
โอ้มี
นี่ครับถักเริ่มถักขึ้นมาแล้วครับ
มีอยู่
ใช้เหล็กเก่าในบ้านนะคะ
ไม่ได้หรอก
นี่ครับ ครับ ครับ ไปแล้วค่ะ ไม่หลงหรอกครับเอาไปแล้วครับ
ไม่ต้องสวัสดี
สวัสดีครับ แม่จะได้ถ่ายรูปแล้วนี่ครับ สวยครับ บ้านพี่เปาเริ่มสวยงามแล้วครับ นี่ครับ ไปแล้วครับนี่ส่วนของหลังบ้านอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายชวนเพื่อนหน่อยไม่โยนครับไม่โยน บ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วคลิปนี้ขอช่อง BABY อั่งเปาและก็ คิตตี้ แล้วก็วันนี้พี่เปา
อ่า
ไปกันนะครับบ๊ายบาย
สวัสดี
ครับ ก็คือนี่ครับ